ไปเจอกันที่แพน คันโน้นคันโน้นโน่
คันนู้นคันนู้น
พี่ปลื้มพาไปเลยพี่ปลื้มพาทัวร์เลยพี่ปลื้มพาชมรถโม่เลย
คันนี้
โอ้คันนู้นไอเวโก้
อันนี้ก็
อันนี้รถ CAMC เหรอ
ใช่
สวัสดียามเช้า
สวัสดียามเช้า ไปถึงงานดูรถโม่ tpi
วันนี้ไปแพนสะพานภูมิพล ไปกันเนาะ
ไปกัน
ทัวร์ทุกแพนนะ
ทุกแพน
วันนี้ก็จะไปทัวร์ทุกแพนอีกแล้ว พี่ปลื้มจะไปทัวร์ให้ครบทุกแพนเลยไปเจอกันที่แพน ทางเข้าแล้ว
อุ้ยนั่นไงรถโม่
มีรถโม่ไหม
นี่นั่นไง
ไหนนะพ่อมองไม่เห็นเลย
นี่ไง
อ้าวนี่แหละถึงแล้ว EP แรกๆที่เคยถ่ายคลิปลงช่องนะ โอ้รถโม่แยกเสียงดังเลย โอ้มีแต่รถโม่ที่สวยเลย นะครับแพน สะพานภูมิพล
ภูมิพล
นี่จะเป็นแผนที่พ่อถ่ายลงช่องแรกๆเลยเนาะ แรกๆเลยที่พ่อถ่ายรถโม่ลงช่อง มีคันไหนอีก
มีคันนู้น
คันโน้นคันโน้นโน่
คันนู้นคันนู้น
พี่ปลื้มพาไปเลยพี่ปลื้มพาทัวร์เลยพี่ปลื้มพาชมรถโม่เลย นี่ตรงนี้ก็ได้นี่ รถโม่ยี่ห้ออะไร รถโม่สวยๆเลยอันนี้อีซู
อีชู
อีซู อันไหนครับ อันนู้นก็อีซู จอดอยู่นี่คันนี้อยู่ดีคันนี้อยู่ดี
คันนี้อยู่
คันนี้อยู่ดี
คันนี้อ่ะ
นี่ดู ชอบล้อสวยมากเลย
แล้วก็มีล้อแล้วก็มีล้อสีก็มีล้อสีแดง
ครับที่ชอบล้อสีแดง
คัน
นี่คันนี้อยู่ดีสวยเลย มีแต่รถโม่สวยๆคันใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย
คันนี้
โอ้คันนู้นไอเวโก้
อันนี้ก็
ไอเวโก้
อันนี้ก็
ไอเวโก้
ไอบีโก้
อันนี้รถ CAMC เหรอ
อีชู
CAMC
นี่คันนู้น
คันนี้อยู่ดีครับ
คันนี้อยู่ดี ดูคันนู้นที่ตกปูน
ครับเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆแพนเนาะ เดี๋ยวพ่อถ่ายให้ดู
อย่าไปดูตรงนู้นอ่ะ
ปลื้มพาดูบรรยากาศรอบๆแพนนะคร
อัย่าไปดูตรงนู้นอ่ะ
บ
นะครับ
ปลื้มดูรถโม่เสร็จแล้ว นี่จะเป็นน่าจะเป็นแผนที่มาถ่ายรถโม่แรกๆเลย พี่ปลื้มก็จะกลับแล้ว วันนี้
ก็จะกลับแล้วกดติดตามให้เพื่อนๆนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
จุ๊บ
คลิป